ขอเสียงปรบมือให้กับโชว์สุดอลังการค่ะที่เรารังสรรค์มาให้กับทุกท่านนะคะได้เก็บภาพกัน และขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับนะคะกับพรีเซนเตอร์ทั้ง3ท่านค่ะ คุณรถเมล์คะนึงนิจค่ะ คุณอาเล็กธีรเดชและคุณเข้มหัสวีร์ค่ะ รวมไปถึงเซเลบริตี้นางงามนะคะ หลากหลายท่านค่ะ คุณฟ้าใสปวีณสุดาทรีอินมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ปี 2019 Top 5 Miss Universe 2019 คุณท็อปณัฐนนท์ Mister Supranational Thailand 2023 คุณฮาน่าลีวิส คุณสกายมาเรีย คุณคิมทิติสัน Mister International ปี 2023 คุณบิ๊นท์สิรินทร์ลีอลาวัฒน์ Miss International ปี 2019 นางสาวไทยปี 2019 ค่ะ
ช่างภาพนะคะสื่อมวลชนทุกท่านสามารถเก็บภาพนะคะสำหรับนะคะพรีเซนเตอร์ของเราทั้ง 3 ท่านกันได้เลยนะคะ เอาละค่ะแน่นอนนะคะว่า นี่เลยค่ะนะคะก็คือ โฉมหน้านะคะของพรีเซนเตอร์นะคะแล้วก็เซเลบของเราในวันนี้นะคะเดี๋ยวให้เซเลบทุกท่านค่ะนะคะ นั่งพักผ่อนค่ะบริเวณด้านล่างนะคะสำหรับพรีเซนเตอร์ของเรา 3 ท่าน
ต้องขออนุญาตให้อยู่ก่อนค่ะ
ค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
ใหญ่
ชุดพี่รถ
ชุดจะเล็กกว่านี้ก็ไม่ได้ด้วย
สวัสดีค่ะ
ใหญ่ไม่ได้
สวัสดีพรีเซนเตอร์3ท่านก่อนเลย
ยังไม่ตัดสวัสดีค่ะ
สวัสดี
คนที่หนึ่งคนที่สองและคนที่สามค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเราต้องกระชับมิตรกัน
กระชับไม่ได้ครับ
อ๋อเหรอไม่ได้
ทำไมอะคะทำไมอะคะ
มันไม่อบอุ่นอ่ะ นะคะ
คือแบบมันอลังการมาก
ใช่
ก้าวเข้าสู่ปีที่4ของยูเรนัสเราต้องจัดใหญ่
ใหญ่เลยเดี๋ยวนะถ้าไปปีที่ 5 ปีที่ 6 ชุดพี่รถเมย์ไม่เป็นแบบว่าเต็มเวทีเลยเหรอคะ
คุณคิดว่าเวทีต้องใหญ่กว่านี้มาก
ต้องใหญ่กว่านี้อีก
ปีหน้าผมมีปีก
ฮะ
ปีหน้าผมต้องมีปีก
ๆอะไรนะคะ
ปีหน้าจะมีปีก
น้องพูดเลยนะเดี๋ยวพี่จะทำให้
มีปีกนะโอเค
มันก็จริง
เอาแบบว่าคือด้านหน้าของเราเนี่ยสวยออร่านางฟ้าอยู่แล้วข้างๆก็เป็นแบบว่าเทพบุตรใส่ปีกกันคนละข้าง
ใช่
แบบอยากหล่อแบบลอยมา
เดี๋ยวเนี่ยสลิงเนาะสลิงทั้งหมดเลย
ปีหน้าขอสลิง
โปรยมา แล้วคุณเข้มอะไรดีคะคุณเข้มมาจากข้างล่างไหม
ยืนดูข้างล่างเลย
ข้างล่างที่มันแบบตรงใต้เวทีขึ้นมาปรึ๊บอย่างนี้เนาะดีเนาะ
หล่อลอยฟ้า อันนี้แบบโอ้โหไม่กล้าใช้คำพูดนั้นเลย อันนั้นเขาหล่อลอยฟ้า อันนี้หล่อแบบขึ้นมาจากดินเลย
ใช่ ถูกต้อง
ไม่รู้จะพูดยังไงดี
มันฟังดูแปลกๆนะ
หล่อแบบแ
มันเหมือนแบบงูดินเลยนะ <laughs> ชอนชัยขึ้นมา
ไม่คืออยากจะบอกว่ามุมไหนเนี่ย360
ไม่ใช่
องศาเนี่ยก็คือสวยหล่อกันหมดทุกคนเพราะพรีเซนเตอร์ของเราคือเขาเลือกมาแล้วคัดสรรมาแล้วว่าดีที่สุด
ใช่
the best ที่สุ
จบสวยจบสวย
ด
จบสวยนะอยู่ให้จบสวยนะไม่สวยตัวคนเดียวเลยนะ
ดิฉันไม่มีอะไรที่จะมาฆ่าดิฉันได้หรอกค่ะเรื่องเนี้ย อ่ะเข้าเรื่องกันดีกว่านะคะ
ค่ะ
วันนี้ก็ถือว่าเป็นการแบบว่าทั้งเฉลิมฉลองครบรอบนะคะ 4 ปีนะคะ กับทาง Uranus Clinic แล้วก็พรีเซนเตอร์ทั้ง 3 ท่านก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวนะคะ คนใหม่ล่าสุดของเราด้วยก็คือคุณเข้มหัสวีร์
ครับผมอย่างเป็นทางการครับ
แน่ ค่ะใช่ค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยค่ะ ต้องขออนุญาตเข้าเรื่องถามกันสักนิดนึงถึงความเป็นมา การมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับทาง Uranus Clinic ค่ะ มีความประทับใจนะคะอะไรในความพิเศษของทาง Uranus Clinic เดี๋ยวขออนุญาตเรียนถามพี่รถเมย์ก่อนเลยละกันท่านแรกค่ะ
ก็จริงๆรถเมย์มีโอกาสได้มาเป็นครอบครัวเดียวกับยูเรนัสเนี่ยก็ปีนี้เข้าสู่ปีที่ 3 ก็คือเป็นมาตั้งแต่แบบช่วงแรกๆที่ยูเรนัสเริ่มมาเลยอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มาตั้งแต่สมัยนั้นเนี่ยคือยังมีโควิด เข้ามาถึงเนี่ยทุกคนก็จะมีความกังวลเรื่องของสถานที่ว่าแบบเอ้ยฉันไปแล้วฉันจะไปทำหน้า ฉันจะไปดูแลตัวเองรูปร่างหน้าตาเนี่ยกลัวเรื่องของโควิดถูกไหมคะ
ค่ะ
พอโชคดีที่มายูเรนัสตอนนั้นเนี่ยคือความปลอดภัยต่างๆนานาคือครอบคลุมหมด อย่างห้องที่เข้าไปเนี่ยค่ะประทับใจแรกคือ ห้องมันก็มีแบบว่า
ขนมันหลุดออกมา
ครับผมขอโทษพี่จะเบาๆ มันจะแบ่งสัดส่วนแบบชัดเจนมาก ดังนั้นเวลาคนที่เข้าไปเนี่ยคุณจะได้รับการ service ที่แบบว่า exclusive มาก แต่ละคนก็จะมีแยกเฉพาะความสวยงามความสะอาดสะอ้านของทางคลินิก ถ้าทุกคนเข้าไปจะรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยมันสบาย แล้วมันจะมีความรู้สึกว่าเรามีความเป็นส่วนตัว
ค่ะ
แล้วนวัตกรรมต่างๆ นี่ประทับใจมากนะคะ ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ โอ้โห เครื่องมาใหม่ มีเครื่องใหม่อีกแล้วค่ะ
ค่ะ
พอไปถึงรอบล่าสุดมีเครื่องใหม่อีกแล้วค่ะ คืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นนวัตกรรมใหม่ๆ
ค่ะ
ที่มันออกมาเนี่ย Uranus Clinic ต้องเอามาไว้ที่คลินิกเลย
อืม
ทุกอย่างจะแบบเร็วแล้วก็ทันสมัยมาก
ครับ
อืม
ค่ะ
อ่าค่ะ
ดีนะฮะที่จบแค่นี้
ดี ทำไมคะเพราะไม่เหลือให้เราพูดแล้ว
ถ้าจบไม่ได้เพราะว่ากำลังจะบอกว่าเหลือให้พูดด้วยนะ
ไม่ใช่
โอเค
เท่านี้ก็ประทับใจมากมีประทับใจอีกเยอะ
เท่านี้นะคะ
แต่เชื่อว่าคนอื่นจะมีส่วนอื่นๆที่ประทับใจมากกว่านี้อีก
โอเค มาที่พรีเซนเตอร์คนที่สองบ้างประทับจิตประทับใจ
แต่ผมต้องพูดนิดๆหน่อยๆพอเพราะว่าเดี๋ยว
คนสุดท้ายเดี๋ยวเขาจะไม่พูดอะไรใช่ไหม
คนสุดท้ายเดี๋ยวไม่มีอะไรพูด
แต่คนนี้เขาพูดเก่ง
เดี๋ยวต้องขยายเดี๋ยวต้องขยาย
คนนี้เขาพูดเก่งอยู่แล้ว
ขยายขยาย
ครับ
ค่ะ
โอเคค่ะ ว่าไงคะคุณนนท์ว่ายังไงบ้างพรีเซนเตอร์คนที่สองประทับจิตประทับใจอะไรบ้าง
ครับ พี่รถเมย์เนี่ยเข้ามาในช่วงข้าวหลังจาก1ปีแรกไปถูกไหมฮะทุกอย่างเล็กก็เข้ามาหลังพี่รถเมย์ประมาณหนึ่งก็เห็นทุกอย่างอย่างที่พี่รถเมย์พูดมาเมื่อกี้ทั้งหมดแล้วแหละแต่เล็กเข้ามาในยุคที่เรียกว่าเรียกเป็นยุคเลยเนาะ
เราจะได้เห็นกัน
เล็กเข้ามาในช่วงที่เขาก้าวกระโดด
ค่ะ
จากเล็กไป เพิ่งเริ่มเป็นพรีเซนเตอร์มีอยู่ 8 สาขา เล็กเป็นได้แป๊บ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 เป็นมาปีกว่าเนี่ยครับตอนนี้ 22 สาขาแล้ว
ใช่ค่ะ
นี่คือความประทับใจของเล็กคือเล็กรู้สึกว่า นอกเหนือจากคุณภาพมาตรฐานต่างๆ ที่พี่รถเมย์กล่าวมาทั้งหมดแล้วเล็กรู้สึกว่าการที่มีสาขาเยอะขึ้นขนาดนี้มันทำให้ลูกค้าอย่างเรา ลูกค้าอย่างทุกท่านที่นั่งอยู่เนี่ยมั่นใจในตัว Uranus Clinic มาก แล้วก็สะดวกสบายมากขึ้น
ค่ะ อืม
กับการที่ เอ๊ะ วันนี้ฉันไปที่นี่อ๋อตรงนี้มีฉันเข้าไปตรงนี้
อื
มันใช้ได้ด้วยกันทุกสาขาด้วยก็เลยรู้สึกว่า
ม
มัน
มันดี
เราอุ่นใจอ่ะเรารู้สึกเหมือนไปไหนก็มีอะไรเงี้ยครับผมนี่คือความประทับใจของเล็กครับผม
อืม ค่ะ
เมื่อกี้เชื่อว่าคำว่ามั่นใจแน่นอนเพราะเมื่อกี้นี่เล็กและฉันพูดว่ามั่นใจแม่พูดคำนั้นพร้อมกันเลยมั่นใจ
โอเคค่ะ อ๋อคุณแม่
เมื่อกี้เรามีเห็นแม่พูดพอดีเห็นไหม I love you เลยเนี่ย
เออนะคะ
แม่พูดคำเดียวกันเลยว่าพอเราสาขามันเยอะความมั่นใจของลูกค้าก็จะมี
ค่ะ จะมีมากขึ้นนะคะโอเคแล้วก็พรี
ใช่
มาค่ะ
เซนเตอร์
ครับ
คุณเข้มล่ะคะความประทับใจ
ผมเลย ครับ ผมได้ร่วมงานกับ Uranus Clinic มาก็น่าจะเข้าปีที่2แล้วมั้งครับ แล้วก็ได้เป็นลูกค้าด้วย
ค่ะ
ได้เข้าไปทำเองด้วยในเรื่องของวิตามินต่างๆ แล้วก็เครื่องมือต่างๆที่ได้ใช้กับตัวเองนะครับก็รู้สึกมั่นใจแล้วก็ขอบอสเลยว่าซื้อผมสักทีฮะ
ค่ะ ค่ะ จ้า
หมายถึงซื้ออะไร
ซื้ออะไรซื้ออะไร
ซื้อให้มาเป็นพรีเซนเตอร์ผมอยากจะมาขยายความต่อให้กับ
อ๋อ
ลูกค้าหลาย ๆ ท่านที่ยังไม่รู้ว่าจะเลือกคลินิกที่ไหน
อืม
อยากจะมาขยายให้กับทุกคนได้เข้าใจว่าถ้ามาที่นี่เนี่ยคุณจะได้รับการดูแลแบบไหน
อืม
ซึ่งวันนี้ครับก็พร้อมที่จะมาขยายนะฮะ ดี
อ่าค่ะ
ดีเนี่ยขยายได้หลายแบบเลยทั้งเครื่องมือต่างๆ ในการดูแลต่างๆ แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญ
ค่ะ
ดีไปหมดเลยนะครับ ผมได้ทดลองตั้งแต่ในเรื่องของการฉีดวิตามิน
ค่ะ
จนถึง โบท็อกซ์เลย
โอ
เพราะว่าผมกลัวเข็ม
้
ค่ะ
แต่มาทำที่นี่แล้วมั่นใจและดูดีขึ้นครับ แล้วก็ทำให้เรามั่นใจแล้วก็ตัดสินใจที่จะมาเป็นพรีเซนเตอร์คนที่3ครับ
ก็ถือว่าความมั่นใจอะไรต่างๆนะโอ้
อืม ปรบมือค่ะ
การันตีจากทางพรีเซนเตอร์ทั้ง3ท่านนะคะ
อันนี้คือ ผมพูดดีหรือว่าผมพูดผิดพลาดตรงไหนฮะ
ดีหมดเลยทั้งสามท่านค่ะ
อ๋อ ครับ
เขาบอกว่า
นะคะหมดแล้วใช่ไหมคะเรียบร้อยแสดงความยินดีนะคะ
หมดแล้วครับผมผมกลัวเข็มครับผม
คุณเข้มนะคะ
ครับ
ค่ะอยู่ที่คุณเข้มค่ะต่อเลย
ก็ 4 ปีนะครับ Uranus Clinic ก็ขอให้เติบโตอย่างมีคุณภาพแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ขยายสาขาไปเยอะๆ ในเรื่องของ การดูแลก็อยากจะให้ดูแลแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ขอให้ลูกค้าเพิ่มขึ้นในทุกๆวันเลยนะครับ
ค่ะ
ค่ะขอเสียงปรบมือกับ3ท่านด้วยค่ะ
โอเคตบมือ และต้องขอบพระคุณค่ะพรีเซนเตอร์ทั้ง3ท่านด้วยนะคะคนที่1คนที่2และคนที่3ค่ะพี่รถเมย์นะคะ